ทุนกับฟิลิป ในส่วนของรุกฆาตหุ้นก่อนนะคะ ในเรื่องของภาพรวมตลาดวันนี้เนี่ยก็มองว่าน่าจะยังผันผวนอยู่นะคะอาจจะอิงทางลงได้นะคะหลังจากที่เมื่อวานนี้ก็เห็นภาพความผันผวนของตลาดไปพอสมควรนะคะยืนทั้งในแดนบวกแดนลบสุดท้ายปิดลบไปเล็กน้อยแทบจะไม่เปลี่ยนแปลงนะคะสำหรับตลาดหุ้นไทยก็คงเป็นการสะท้อนภาพของตลาดที่ดูค่อนข้างที่จะเปราะบางกับ ภาวะแรงกดดันจากภายนอกนะคะหลักๆเลยเนี่ยคิดว่ายังคงเป็นปัจจัยเดิมที่ทุกคนให้ความสำคัญอยู่ตอนนี้ก็คือเรื่องการประชุม ECB นะคะสำหรับความคาดหวังต่อรายละเอียดของมาตรการ QE ที่จะได้เห็นกันนะคะก็เริ่มประชุมกันในวันที่ 22 มกราคมนะคะก็ความคาดหวังมีค่อนข้างเยอะก็ต้องเผื่อใจสำหรับเรื่องของความผิดหวังด้วยนะคะถ้าตัวมาตรการที่ออกมาเนี่ยไม่ได้มีปริมาณที่ มากกว่าที่คาดการณ์นะคะหรือว่าไม่ได้มีรายละเอียดมากพอควรเนี่ยก็ระวังเรื่องของตลาดที่จะย่อตัวลงด้วยนะคะสำหรับ ความคาดหวังที่มีอยู่ค่อนข้างมากในตอนนี้ที่ผลักดันตลาดหุ้น ทางฝั่งยุโรปขึ้นนะคะแล้วในส่วนของเอเชียก็ถือว่าไม่ได้ดูแย่มากเพราะว่ามองในเรื่องของตัวมาตรการ QE ที่เข้ามาแน่นอนที่สุดในเรื่องของ Fund Flow ที่จะ ไหลเข้ามานะคะใน อานิสงส์บ้างในบางส่วนนะคะแต่ว่าก็มองในเรื่องของแรงกดดันจากภาพใหญ่จริงๆเรื่องของ ตัว GDP โลกนะคะก็ปีนี้ค่อนข้างที่จะชะลอลงกว่าคาดเรื่อยๆนะคะก็มีการออกมาปรับลดเรื่องของคาดการณ์การเติบโตของเศรษฐกิจโลกนะคะรายล่าสุดที่ปรับลงก็คือตัว IMF นะคะเพิ่งออก ปรับตัวประมาณการ GDP โลกลงจาก 3.8% นะคะสำหรับปีนี้ลดลงเหลือ 3.5% นะคะยังคงเป็นความกังวลใจในเรื่องของเศรษฐกิจของจีนรัสเซียญี่ปุ่นแล้วก็ในส่วนของกลุ่มยุโรปนะคะซึ่งก็สอดคล้องกับตัว report ของทาง World Bank นะคะที่ประกาศออกมาในช่วงก่อนหน้านี้ที่มีการประกาศปรับลดตัว GDP โลกลงนะคะก็ความกังวลใจค่อนข้างจะคล้ายๆกันนะคะสำหรับตลาดหุ้นไทยวันนี้